มาทำอะไรคะ
อุ้ม
พูดก่อนใคร ใครใคร
ลูก
เดี๋ยวก่อนใครเรียกก่อน เรียกก่อนใคร ใคร ไม่ เด็กดื้อ ใครเป็นเด็กดื้อ
เอา
ไม่เอาอะไร
เอาสิบ
ไม่เอาคลิปแล้วจะเอาอะไร
เอาเบา
ฮะ เมื่อกี้จะให้หมามาอุ้มไหมเหรอจะให้หมามาอุ้มต้องพูดว่าไงคะ
อุ้ม
เรียกชื่อก่อนใครคะ
มามา
มามา
อุ้ม
ไม่ต้องสิจะตินน้องพูดได้
อุ้ม
หน่อย
หน่อย
โอ้ย
ค่ะ
เอาใหม่พูดดีๆ หมามา
มามา
อะไรต่อคะ
มามาอุ้ม อุ้มเลย ค่ะ
ลาคะ แล้วคนไหนสวยที่สุดคะ
เอา
ไม่เอา รักป๊าป๊าไหมคะ
เอา
ไม่เอารักเจตินไหมคะ
เอา
รักเอลิไหมคะ
เอา
อ้าวไม่รักตัวเองเลย
เหรอ
มามา
คะ
มามา
ทำไมคะ
ดาวมามา
รักมาม่าเหรอคะ รักมาม่า
ไม่รักเฮียเหรอ รักเฮียไหม
รักเฮียไหมคะ
รักปะ รักต่างๆไหมคะ
เอา
อุ้ย
เอลิ รักตีตี้ไหม รักน้องตัวเองด้วย
เอา
เอ๊ะไม่รักน้องตัวเองเหรอ รักต่างๆไหมคะ สรุปรักแต่มาม่าคนเดียวเหรอ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะรักใครคะตกลงรักใครคะ พูดดีๆก่อนรักใครคะ รักใครคะ
รักแต่มาม่าและคนเดียวใช่ไหม
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเอลิสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนไม่เอาไม่สวยทำยังไงคะ สวยๆทำยังไงคะ สวยๆทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะทำสวยๆเลยเอาเฮียจะทำสวยๆแล้วเหลือเอลิทำสวยๆกันเร็ว สวยๆทำไงคะ
เอา
ไม่เอาช่วงนี้ดื้อมากเลยใช่ไหมคะ
มาเดี๋ยวทำเอง
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
มาม่ามาม่ามาม่า
เด็กดื้อต้องโดน
เอามามา
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เอา
โดนตี
เด็กดื้อต้องโดนยังไงคะ
โดน
ดู
โดนตี
ตี
คนมันไม่อยากสักอยู่